So cool ค่ะ Happy New Year 2012 โอเคนะคะ A little bus วิววิวเซ็กซี่ไหม
Put the damn phone away. It's dinging at me. Wait a minute. I think this is
อาริยา เมื่อคืนคุณพี่ไม่ค่อยอารมณ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้คุยมาก โทษทีค่ะ ตอนนี้ก็ตื่นแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังไปบ้านพี่ชายสามีค่ะ ก็มีเอส มีวิกกี้ มีคุณพี่ แล้วก็มีอีโรซี่น้อยค่ะ เป็นไงบ้างคะตาวันที่3ที่4อยากเจาะเบ้าอย่างนั้นมากเลย คิดถึงนะคะ พี่คาวาอิแข่งคุณน้องอะค่ะแว่นนะคะ คาวาอิไหม 안녕하세요 ไม่ใช่ 안녕하세요 안녕하세요 ก็คือสวัสดีใช่ไหม 안녕하세요 ก็คือ bye bye ก็เจอกับ พี่มี่นะคะ อากาศเย็นสบาย ชิลๆกับชีวิต อย่าไปยึดติด อย่าไปอะไรกับมันมากค่ะ ชิลไปชิลไปทุกคน อากาศก็ดีๆนะคะ วันนี้ก็ออกมาช้อปปิ้งกับสามีค่ะ เป็นวันช้อปปิ้งกับสามีค่ะ ชีซื้อรองเท้าไป3คู่ค่ะ ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ นางได้มาคู่เดียวค่ะ เป็นรองเท้าใส่แอปเพราะเท้านางใหญ่ ต้องใส่รองเท้าแอป มอง
Long
สลวน
Slew
ค่ะนี่ก็เป็นเดรสวันนี้ค่ะชิคชิค
dress. Ooh.
สลวน
Slew.
ชีสลวนนะคะ bye ค่ะ ก็ทานดินเนอร์กับสามีเสร็จแล้วนะคะ มา downtown กันค่ะ สรุปร้านประจำเต็มค่ะ ก็เลยมา downtown แต่งตัวน่ารักน่ารักใสๆสไตล์ มาดูราค่ะ โอเคนะคะทุกคนก็สวัสดีคืนวันเสาร์ค่ะ ขอเข้ารถกันนะคะ รถสุดหรูค่ะ ของสามี เมาแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เมามาก โปกุบกริบ กลับถึงบ้านละ2 ทุ่มกว่า Good night Good night ไม่มีเสียงแล้วเสียงแหบมาก I'm drunk. Good night, baby. I'm drunk. สวัสดีค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะวันนี้ก็ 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 สวัสดีค่ะวันนี้ก็